การเพิ่มเนื้อหาวิดีโอนะครับจาก Google Drive เข้ามาในบทเรียนนะครับ ก็เราจำเป็นต้องเอานะครับคอนเทนต์นะครับอาจารย์ นำเอาคอนเทนต์เข้าไปใส่ใน Google Drive ของอาจารย์นะครับ แล้วก็ ตั้งค่านะครับให้เผยแพร่สำหรับทุกคนที่มีลิงก์นะครับสามารถจะดูได้นะครับ ก็อัปโหลดขึ้นไปนะครับอัปโหลดขึ้นไปแล้วก็ตั้งค่านะครับให้ คนที่มีลิงก์สามารถจะรับชมได้นะครับ พอถ้าเกิดเราจำกัดไว้นะครับมันก็ไม่สามารถจะดูได้นะครับ ทีนี้นะครับ ก็จะมาในส่วนของการเพิ่มนะครับคอนเทนต์เข้าไปก็เลือกที่ นะครับ add an activity or resource นะครับเลือก scroll bar ลงมาด้านล่าง เลือกรูปแบบเพจ กดปุ่มเมนู add นะครับ ก็หลังจากนั้นทำการ ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อนะครับแล้วจากนั้นมาในส่วนของคอนเทนต์ ให้ คลิกที่ นะครับ toolbar นะเพื่อทำการขยายหลังจากนั้นก็มาในส่วนของ edit text edit HTML course นะครับเปิดอย่างนี้นะครับผมจากนั้นไปที่ วิดีโอจาก Google Drive นะครับจาก Google Drive ก็เลือกวิดีโอนะครับ ที่เรา ต้องการจะเอามาเผยแพร่นะครับ เปิด นะครับเปิดวิดีโอนั้นมานะครับจากนั้นให้อาจารย์ไปที่ เมนู ที่เป็นจุด3จุดอยู่ด้านมุมขวาบน จากนั้นเปิดหน้าต่างใหม่ คลิกเปิดหน้าต่างใหม่นะครับเมนูที่ชื่อว่าเปิดหน้าต่างใหม่จากนั้น คลิกที่เมนูจุด3จุดด้านมุมขวาบนเดิมนะครับแล้วก็เลือกฝังรายการ จากนั้นคลิกนะครับ ดับเบิลคลิกคุมไปนะครับ เป็นในส่วนของ HTML code นะครับก็กด Ctrl C แล้วกลับมาที่หน้าบทเรียนของเราก็กด Ctrl V นะครับ หลังจากนั้นก็ คลิกอัปเดตนะครับ คลิกอัปเดตไปนะครับ คอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอก็จะเข้ามานะครับ อันถัดมาก็มาตั้งค่า activity completion เลือกเป็น show activity as complete when condition are met นะครับ หลังจากนั้นก็คลิก save and return to course หรือจะ save and display ก็ได้นะครับ save and return หลังจากนั้นก็จะเข้าไปในส่วนของ รายวิชาของเรานะครับ ก็สามารถจะคลิกดูได้นะครับ ผู้เรียนก็สามารถจะคลิกดูได้นะครับ